พอเขาถามเอ๊ะทำไมปฏิบัติมาตั้งนานแล้วทำไมมันไม่ก้าวหน้า เพราะเขาเหตุปัจจัยเขามันไม่ได้ เหตุปัจจัยมันมีหลายตัวหรือแม้แต่ บุคคลสัปปายะอย่างเงี้ยเคยได้ยินคำว่าบุคคลสัปปายะไหมครับ คนที่คุณอยู่แล้วมันไม่วุ่นวายอ่ะ นี่คือบุคคลสัปปายะ ไม่หาเรื่องหาราวอะไรมาให้เรา เราอยู่แล้วก็เป็นกัลยาณมิตรกันเนี่ยเขาเรียกว่าบุคคลสัปปายะ แต่ถ้ามาพร้อมปัญหาเนี่ยสมมติถ้าคุณเจริญสติอยู่ตลอดเวลานี่คุณว่ามัน ช่วยไหม ถ้าคุณมีแต่คนลากปัญหามาให้ ถ้าเราเป็นพระอรหันต์วันนี้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าเราต้องไม่ลืมว่าสติเราเนี่ยเหมือนอาวุธเล็กๆอ่ะ แต่ไอ้ปัญหาที่มานี่มันใหญ่มาก เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าระหว่างที่อาวุธเรามันยังไม่ได้มีพลานุภาพมากครับ ชีวิตประจำวันก็ต้องจัดสรร แม้แต่อาหารก็ยังมีอาหารสัปปายะ อย่างการกินเนี่ยการกินที่เหมาะกับการปฏิบัติธรรมเนี่ยพระพุทธองค์ท่านบอกว่า กินให้ท้องเนี่ยมีพื้นที่ว่างเหลืออยู่ ท่านก็พูดแบบนี้ครับลองไปจินตนาการเอาเอง คือไม่กินให้อิ่มอ่ะพอจะอิ่มเอ้ยเลิก มีใครกินอย่างนี้ไหม <laughs> กินให้ท้องมีพื้นที่เหลืออยู่เนี่ยลองไปดูในพระไตรปิฎกสิ ประมาณนี้นะครับผมอาจจะจำ wording ไม่ได้ 100% แต่ท้องมีพื้นที่อยู่หรือแม้แต่ที่อยู่สัปปายะเนี่ย สถานที่อยู่สัปปายะ มันก็ต้องเหมาะสมมันต้องมีความสงบพอสมควรไม่ใช่ไปอยู่แล้วก็แบบคนตีกันตลอดเวลา